ไป เบอรี่ เบอรี่มาชั่งน้ำหนักกันเร็ว น้ำหนักเบอร์รี่ กับวันนี้ได้ยี่สิบ ยี่สิบอะไรยี่สิบอะไร ยี่สิบสาม โอเคกลับขอนกลับขอน กลับไปขอนเลยกลับขอน กลับขอนเลยไปกลับขอนขึ้น โอเคเก่งมาก อ่ะ เก่งมากเอารางวัลไป โอเค เป็นที่สอง เป็นที่สอง หมุนก่อนหมุนหมุนหมุน หมุนได้ป่ะหมุน หมุนได้ไหมหมุน หมุน หมุน หมุนได้ไหมหมุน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  หมุนได้ไหม อ่ะลืมไม่เป็นไรมา โอเคเก่งมาก กลับขอน อ่ะเดินกลับขอนเลยกลับขอนเลยกลับขอน กลับขอน อ่ะกินให้เสร็จก่อนกินให้เสร็จก่อน นะกลับขอนกลับขอน กินให้เสร็จก่อนนะกินให้เสร็จก่อนนะเปิดเปิดกินให้หมดก่อนนะ ไม่เอาไม่เอากลับขอนไป กลับขอน กลับขอน อ่ะกินให้เสร็จกลับขอนไปขึ้นขอน เก่งมาก อ่ะ หมุนนะหมุนอันนี้เป็นพันหมุนนะหมุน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  หมุนหมุนหมุน ถ้าทำมือแบบนี้ ให้หมุนนะหมุนหมุนหมุน อ่าหมุน อะไรไหม เราขนไม่สวยไม่เป็นไรนะแต่เราเก่งแล้วเราฉลาดนะโอเค อ่ะโอเค หมุนเนี่ยหมุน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 ได้ปะหมุน หมุนทำมืองี้หมุนหมุน หมุน หมุนได้ปะหมุนหมุน หมุน หมุน หมุนเนี่ยหมุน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 อ่ะ ทีหนึ่งหมุน หมุนได้ไหมหมุนหมุนเนี่ยหมุนหมุน หมุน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  เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดทำมืออย่างนี้นะต่อไปนะจะเป็นแบบฝึกหัดใหม่นะ ให้ม้วนตัวนะม้วนม้วนม้วนลงแท่นนะถ้าทำได้นะเก่งมากเลย อ่ะ โอเค มานี่ โอเคเก่งมาก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วอะ กลับขอนนะ กลับที่นะกลับที่กินเสร็จแล้วกลับที่ กลับขอน นะ กลับขอน เก่งมาก ต่อไป มา เก่งมาก บินกลับได้ปะ เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเข้ามาหน่อยเดี๋ยวเลย อ่ะโอเค บินกลับขอนนะ อ่ะกลับขอน ไปกลับขอนไม้ไปบินกลับไป หมุนนี่หมุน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  บินกลับไปบินกลับไป บินกลับไปกลับขอนบินไป กลับขอนบินกลับไปกลับขอน ไป เก่งมาก อ่ะหมุนหมุนนะหมุนหมุน หมุน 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 โอเคเก่งมาก หมุนอีกได้ปะ หมุนอีกได้ไหม ไม่น่าได้นะ หมุนเองนะหมุนเองหมุนเอง เบอรี่ หมุน อยากได้เปล่า อยากได้หมุน อยากได้ไหม หมุนหมุนก่อนหมุน หมุน หมุนยังไงหมุน หมุนดิหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนเนี่ยหมุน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  หมุน หมุน หมุนหมุนหมุนมาหมุนมาหมุนมาเก่งมากโอ้สุดยอดเลย เก่งมากเก่งมากเก่งมาก วันแรกหมุนเองได้ด้วย โอ้ยเก่งมากเก่งมากกลับขอนกลับขอนที่ดิกลับขอนดิ กินเสร็จแล้วกลับขอนเร็ว กลับขอนกลับขอน กลับขอน ชอบอยู่หน้ากล้องนะกลับขอนได้กลับขอนเลย กลับขอน อ่าเก่งมาก เอาอีกไหมอ่ะหมุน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 นี่หมุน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  หมุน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 ดิหมุนหมุน หมุน หมุนเลยเอาเปล่าเอาหมุน หมุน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  หมุนสิหมุน หมุนหมุนโนโนกับขอน กับขอนเลยกับขอน เอาใหม่ หมุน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  หมุน โนกับขอน กับขอนก่อนกับขอน กลับที่ขอนเลยกลับที่เลยเนี่ยกับขอน หมุน หมุนก่อนหมุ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 น เมื่อกี้ทำได้อยู่เลยหมุน หมุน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  หมุนเนี่ยหมุนอ่ะหมุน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 โอเค อาจจะลืมไม่เป็นไรหมุนเลยต้องหมุนเนี่ยหมุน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  หมุนเนี่ยหมุน หมุน หมุน หมุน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  เมื่อกี้ทำได้อยู่เลยหมุนนะหมุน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  หมุนได้เองเนี่ยไปไปแล้วหมุนหมุนหมุน อยากกินบ้างอยากกินบ้างอยากกินหมุน หมุนเลยหมุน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 นี่หมุนหมุน สงสัยจะลืมนะอ่ะมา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 ไม่เป็นไรถือว่าเก่งมากแล้ว รอบนี้เดี๋ยวบินกลับนะ บินกลับนะอ่ะบินกลับเองอ่ะ กลับขอนไป กลับขอนไปกินดิจ้ะโอเคประมาณละโอเคโอเค กลับขอนบินไป กลับขอน ไป ไปจิ อ่ะหมุนหมุนกลับไปดิอ่ะกลับขอนกลับขอน กลับขอนไปดิกลับขอน กลับขอน ตรงนี้เนี่ยเนี่ยขอนเนี่ยกลับขอนเนี่ยกลับหมุนกลับไป หมุนกลับไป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  อ่ะกลับขอนกลับขอน กลับขอน เก่งมาก หนึ่งเม็ดบินกลับไปได้ก็เก่งละ เอา ปัดโท เอาใหม่ ไหนอะ อึ๊บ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 อ่ะโอเค อ๋อ สุดท้ายแล้วนะกินเยอะมากไม่ดีหรอกเปลืองเอ้ยไม่ใช่กินมากไม่ดี อ่ะเดี๋ยวลองหมุนรอบสุดท้ายนะหมุนเองได้เปล่า เดี๋ยวลองหมุนรอบสุดท้ายนะหมุนเองได้เปล่านะ พร้อมนะ เบอร์รี่ เบอร์รี่พร้อมนะ อ่ะพร้อม เอาไหมเอาไหมเอาหมุนก่อนเลยหมุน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  หมุนหมุนหมุนเนี่ยหมุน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  อ่าอีกรอบหนึ่งหมุน หมุน หมุนเองหมุนเองหมุน เบอร์รี่หมุน เก่งมากว้าวสุดยอดเลยเยี่ยม